น้องฟิวจัดรถเข้าใหม่ไม้แล้วนะครับ กับเจ้าโตโยต้านะครับอ่า TOYOTA REVO SMARTCab สองจุดสี่ Entry PRERUNNER นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสภาพสวยสีขาวปี ยี่สิบสาม ไมล์สามหมื่นในราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพัน กว่าบาทเองทุกคน บอกเลยว่าสภาพรถสวยมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถตัวนี้นะ บอกเลยว่าแนะนำมากๆเลยในส่วนของตัวรถนะครับ ใครที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจในส่วนของตัวรถตัวนี้อยู่นะครับ ติดต่อหาน้องกาฟิลได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ติดต่อมาได้เลยนะครับ รถสวยเกรด เอ นะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับน้องกาฟิลได้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์กับฟรีเก้าสิบวันนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ บอกเลยว่าแนะนำมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจอยู่นะครับ น้องฟิลมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน มี สาม สาขานะครับ มีสุราษฎร์ธานี สอง สาขา และกรุงเทพหนึ่งสาขา ใครสนใจติดต่อสายด่วน ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ติดต่อมาได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของตัวรถกันเลยนี่ ตัวรถนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับ จะได้ในส่วนของโฉมหน้าใหม่โฉมหน้าหมูป่า นี่ จะได้ในส่วนของโฉมหน้าใหม่โฉมหน้าหมูป่าแบบนี้เลยนะครับ ไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกมีมาแล้วเรียบร้อย สภาพรถก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนี่ โคมไฟแท้นะครับ ไม่มีคราบเหลือง โคมไฟแท้ไม่มีคราบเหลือง ไฟตัดหมอกมีมาแล้วเรียบร้อย สภาพรถสวยๆ รถสีเดิมโรงงานนะครับ โอ้โห โลล้อแม็กเท่ๆเลย นี่ล้อแม็กเท่ๆเลยนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับทุกคน แม็กเท่ๆเลย ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวไฮลักซ์ก็จะเป็นโครเมียม มาในด้านข้างมีมาแล้วเรียบร้อย มาในด้านข้างมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ไฮลักซ์เป็นโครเมียม กระจกด้านข้างก็จะเป็นโครเมียมนะ มีไฟเลี้ยวติดกระจกด้วย นี่ คิ้วกันศาสตร์มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ด้ามจับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ แม่นอาร์คเดิม ลูกลมเดิม จุดแต้มสีเดิม เปิดแคปได้ เก้าสิบ องศา นี่หัวน็อตเดิมนะครับ แผ่นเพจ แผ่นเพจเดิมๆ อันนี้เปิดกระจกได้ด้วยนะครับ นี่ลำโพงต่างๆมีมาเลยเรียบร้อย เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานเลยนะครับ นี่ เดิมๆโรงงานเลย สภาพบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ ตัวรถจะได้ในส่วนของเบาะผ้านะครับทุกคน ด้านหลังเป็นเบาะหนัง ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำ นี่ มีที่วางแก้วน้ำนะครับ ช่องใส่ของอุปกรณ์นะครับ ช่องใส่ของด้านล่างนะครับ จะมี book service อุปกรณ์คู่มือการใช้งานต่างๆ มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ด้ามจับมีมาแล้วเรียบร้อย สวยมากนะครับในส่วนของตัวรถ REVO SmartCab สองสี่ Entry PRERUNNER น้ำมันดีเซลนะ นี่ PRERUNNER เป็นตัว Super Flex นะครับ ช่วงล่างใหม่ของ Toyota นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายเป็นรูปเลขสามนะครับ กันชนท้ายมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ด้ามจับโครเมียม สภาพรถสวยๆนะครับ นี่โลโก้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าสวยเกรด A แน่นอน ด้ามจับโครเมียม หัวน็อตเดิม จุดแต้มสีเดิมนะครับ นี่ หัวน็อตเดิมๆโรงงาน แมทอาร์คเดิมๆ อืม นี่ แมทอาร์คเดิมๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ได้เบาะหนังสีดำนะครับ นี่ อุปกรณ์แม่แรงนะครับ ประแจต่างๆ คือมีมาเรียบร้อยนะ สภาพสวยๆ ด้านหน้าได้เบาะผ้านะครับ กระจกไฟฟ้า อ่า เราสตาร์ทให้ดูดีกว่า นี่ ปรับกระจกนะครับ ปรับกระจกแบบไฟฟ้าได้เลยนะครับ จะมีที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับ ด้านขวา สวยๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถ นี่ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง พวงมาลัยหุ้มหนังสีก้านแบบนี้เลยนะครับ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ สภาพรถบอกเลยว่า สวยมาก สภาพรถสวยมาก นี่ พวงมาลัยของเขานะครับ รับสายวางสายนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง นี่ เดี๋ยวเช็คแอร์เย็นนะครับนี่ แอร์เย็นมาก นะครับนี่ เลขไมล์สามหมื่นไมล์น้อยมาก ไมล์สามหมื่นนะครับนี่โฟกัสนิดหนึ่ง ไมล์สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลโอ้โห ไมล์น้อยมาก ไมล์น้อยๆเลย นี่ ก็พวงมาลัยของเขาเป็นหนังนะทุกคน พวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้เลยนะครับ นี่ สภาพบอกเลยว่าสวยมากนะครับทุกคน สภาพสวยมากๆนะครับนี่ หน้าจอนะครับ หน้าจอของเขาก็จะได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะ นี่ เชื่อมต่อบลูทูธได้รับสายวางสายได้ ลำโพง โอ้โหลำโพงดังดีมาก นี่เปิดดังไม่ได้นะทุกคนนี่ลำโพงคือดังดีเบสดีเสียงดีแอร์เย็นเพลงเพราะลำโพงดังแน่น หน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆได้ด้วยนะทุกคน นี่ สภาพสวยมากๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถ จะมี power outlet ด้วยนะ ทางด้านซ้ายและด้านขวาเลย มีทั้งซ้ายและขวาเลยตรงนี้เป็นที่วางของ ตัวเกียร์มันเกียร์กระปุกหกสปีดนะครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์กระปุกหกสปีด มีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode ด้วยนะ นี่ มีปุ่ม Eco Mode กับ Power Mode เรียบร้อย อันนี้ที่วางแก้วน้ำ เบรกมือ ด้านข้างก็เป็นหนังนะ ช่องใส่ของ นี่ คนนั่งข้างตัวเบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะผ้านะทุกคน เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลย เป็นเบาะผ้าสีดำรอยตะเข็บสีขาว เป็นเบาะผ้าสีดำรอยตะเข็บสีขาวแบบนี้เลย นี่ สภาพบอกเลยว่าสวยมาก นี่ คอนโซลด้านหน้าสีดำหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย อันนี้จะมีในส่วนของที่ อ่าเขาเรียกว่าที่ใส่แว่นตาหรือว่าใส่ของอุปกรณ์นะครับ ตัวไฟเปิดได้ปกตินะ ม่านบังแดดนะครับมีกระจกด้วยนะครับคนด้านข้างนะคนด้านข้างมีกระจกคนขับไม่มีนะครับ สวยๆเลยนะครับใครสนใจนะครับคันนี้ก็ถือว่าแนะนำมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ กุญแจรีโมทนะครับตัวนี้ สำหรับใครที่สนใจนะครับกับเจ้า TOYOTA REVO SmartCab ตัวนี้นะครับ สอง สี่ Entry PRERUNNER ปี ยี่สิบสาม ไมล์ สามหมื่น ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท ติดต่อน้องกาฟิลได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า ติดต่อมาได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย